ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนาม TOT Stadium นะครับ เพื่อมาชมไฮไลท์แบบยาวๆของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างทีม TOT SC ทีมอันดับที่ 4 นะครับ กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดทีมที่กำลังนำจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ครับ TOT Stadium เนี่ยก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆกับสนาม SCG นั่นเองครับ ก็นับได้ว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งถนนแจ้งวัฒนะก็ว่าได้นะครับ นี่ครับคุณพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็เดินทางมาถึงสนาม TOT เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่ารถบัสของสโมสรจะมีการ wrap สติกเกอร์ใหม่เป็น Road to Glory Champion of Thailand นะครับ ก็ดูสวยงามสะดุดตามากกว่าเดิม นะนัดนี้สลาวิซ่าโยคาโนวิชก็มีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นจากเกมกลางสัปดาห์โตโยต้าลีกครับ ก็มาริโอยูรอฟสกี้ พิชิตพงษ์เฉยฉิว คิมยูจิน ก็กลับมามีชื่อเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงครับ รวมไปถึงผู้รักษาประตูนะครับ วีระเกิดผู้สายังเจ็บอยู่ ก็เป็นอมรินทร์ยาวดำ แล้วก็วิษณุศักดิ์แก้วเรืองครับ นะฮะลีควานชอนก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่ได้พักไปเมื่อกลางสัปดาห์ ก็เกมการแข่งขันในนัดนี้กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็มาให้กำลังใจนักเตะของ เราแบบหนาตาเลยทีเดียว เนื่องจากว่าใกล้ กับเมืองทองมากๆครับ นัดนี้เจ้าบ้านให้ ทีมเยือนประมาณ 1,400 คน แต่ถึงเวลาจริงๆก็น่าจะร่วมๆ 2,000 คนได้ครับ วันนั้นอากาศดีทีเดียว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่ร้อนมากครับ ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าผลงานของทีมกิเลนผยองจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ กองเชียร์อาจจะบางตาไป แต่วันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นเลยล่ะครับว่าศรัทธาของกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดยังคงอยู่อย่างเต็มเปี่ยมครับ ทุกคนยังพร้อมสนับสนุนทีม เนี่ยใกล้เวลาการแข่งขันก็เริ่มทยอยกันเดินทางเข้าสู่สเตเดียมนะครับ แฟนของคิมยูจินนะครับแล้วก็ลีเมียงจุนนักเตะศูนย์หน้าของสิงห์การท่าเรือนะครับ วันนี้ว่างก็เลยเข้ามาให้กำลังใจ เพื่อนร่วมทีมทีมชาติเกาหลีเหนือไม่ว่าจะเป็นลีควานชอนและก็พักนำชอ รวมไปถึงเอ็ดดี้เอดิวันโดด้วยนะครับก็ได้แวะเวียนกลับมาเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่า ในนัดนี้เอ็ดดี้ก็เข้ามาดูเกมในสนามด้วยรวมไปถึงโรเบิร์ตนะครับ อาจจะเข้ามา scout นักเตะของ TOT ที่เจ้าตัวอยากได้เข้าสู่ทีม BC Tero นะฮะ มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่าครับดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมอมรินทร์ยาวดำเป็นผู้รักษาประตู สลาวุธมาสุกดาโนเซียกามาริโอยูรอฟสกี้ลีควานชอนคิมยูจิน มงคลนามนวด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ธีรศิลป์แดงดาและพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ นัดนี้นะครับ มาริโอยูรอฟสกี้ลีควานชอน คิมยูจินธีรศิลป์แดงดา ได้พัก เต็มอิ่มจากเกมนัดที่แล้วรวมไปถึงพี่แป๊พิชพงษ์เฉยฉิวด้วยนะครับ
แล้วธนากรแดงทองก็สามารถทำประตู
นัดนี้ก็มีความฟิต
ได้ด้วยนะครับในเกมฟุตบอล
เต็ม 100% ครับ
ครับ
SCG เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ในชุดเก่งครับเสื้อแดงกางเกงดำถุงเท้าแดงดำส่วน TOT SC เจ้าบ้านก็มาในชุดเก่งเช่นกัน เสื้อฟ้ากางเกงขาวครับเริ่มเกมการแข่งขัน เป็น SCG ครับ ได้จังหวะหวาดเสียวก่อนธีรศิลป์โยกหลบปฏิภาณมาได้ แม่เพียงแค่4 นาทีเท่านั้นปฏิภาณต้องตัดสินใจทำฟาวล์ครับไม่งั้นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้หลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับสอนนารายอย่างแน่นอนมาลุ้นจังหวะฟรีคิกของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด
นี้ด้วยนะครับ โดยทีทั้งหมด 4 ฤดูกาลยิงมาแล้ว 4 ประตูครับ
เป็นดัสกรทองเหลาครับรับหน้าที่วิ่งเข้ามาปั่นด้วยใส่โป่งเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปสวยงามมากๆ
1-0นะครับขึ้นนำเร็วเหลือเกินครับ ยิงลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเสาแรกเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
เป็นลูกแรกของกัปตันโก้ในสีเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับ
ครับจากลูกฟรีคิกจิตวิญญาณจังหวะนี้ครับ
แม่
กรทองเหลายิงได้เด็ดขาดมาก
ยิงดีจริงๆครับก่อนหน้านี้
ลูกลักษณะแบบนี้แม้ว่าเรา
มีกระแสวิจารณ์กัปตันโก้มากมายเลยล่ะครับเจ้าตัวก็พยายามพิสูจน์ผลงานของตัวเองในสนามครับ เพื่อลบคำสบประมาทต่างๆฮะ
ยิงลูกนี้นี่เขี่ยเสาเข้าไปเลยนะครับหมดสิทธิ์ที่จะสอนนารายณ์
เนี่ย ยิงเบียดเสาเข้าไปสวยทีเดียวครับ
โอ้เนี่ยครับสอนนารายณ์แม้ว่าลูกนี้บอลจะแรงแต่มาเจอลูกแบบนี้ก็หมดปัญญา
และก็ทำให้กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดเล่นง่ายขึ้นเลยทีเดียว
ก็เกือบสามเหลี่ยมเสาแรก แน่นอนครับ ท่าลุ้นอยู่ด้วยนะครับแต่บอลมันไหลไปจังหวะที่ปล่อยบอลออกจากเท้าไปนะครับก็ได้เฮกันทั้งหมดครับ
นาทีที่ 13 ครับ TOT พยายามจะทวงประตูคืน แต่เป็น SCG ได้สวนกลับครับมาริโอ ธีรศิลป์มีสลาวุธเติมขึ้นมาครับแล้วลูกมาถึงสลาวุธลึกไปนิดหนึ่งฮะเจ้าตัวต้องแต่งหนึ่งรอบก่อนจะไหลมาให้ดาโนเซียกาวิ่งเข้ามาวอลเล่โอ้โห แม่เป็นการทำเกมรุกที่เฉียบขาดจริงๆครับเพียงแต่ว่าดาโน่นั้นกดไม่ลงเท่านั้นฮะ อุ้ยแล้วมาริโอยูรอฟสกี้ครับแม่ไปเข้าฟาวล์ธนากรแดงทองจากทางด้านหลัง ก็ได้ รับใบเหลืองไปครับ
ทางด้านธนากรแดงทองแล้วเรียกใบเหลือง ให้กับผู้เล่นของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดอย่างมาริโอยูรอฟสกี้ครับสำเร็จนะครับแล้วก็ยืนถึง2คนนะครับ SCG ได้ที่โต้
ลูกตั้งเตะของ TOTSC แล้วคาวามูระโอ้โหจับบอลแต่งหนึ่งจังหวะก่อนจะวันเล่ดีกว่าครับแม่ได้ลุ้น ปล่อยพื้นที่ให้คาวามูระไม่ได้ครับนักเตะคนนี้อันตรายจริงๆ TOT เองก็มีโอกาสได้ประตูเช่นกันครับจังหวะนี้ซาโก้ตวัดเข้ามาโอ้โหสกัดออกไปได้ก่อนที่ซาโก้จะตวัดตัวยิงด้วยซ้ายครับแม่ หลุดเสาออกไปนิดเดียว มาใหม่ครับ TOT พยายามจะเอาประตูคืนให้ได้ วรวุฒิตัดบอล เข้าในโอ้โหแต่สลาวุธแย่งบอลได้สวยครับจังหวะนี้ แล้วโยกหลบผู้เล่น TOT SC 2 คนครับมีธีรศิลป์รออยู่ด้านหน้าสลาวุธมองแล้วครับให้ธีรศิลป์ตวัดทันทีให้มาริโอดวลเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ถึงแม้ว่าสอนนารายจะออกมาปิดมุมแต่ก็ไม่ทันนะฮะ มาริโอยูรอฟสกี้ยิงประตูที่2ให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำ2-0เอ้าแล้วเจ้าตัวถอดกางเกง แสดงความดีใจก่อนหน้านี้ได้รับใบเหลืองไปแล้วนะครับ
มาริโอยูรอฟสกี้คือสุดยอด
เนี่ยฮะ ผู้ตัดสินก็ไม่ลังเลครับให้ใบเหลืองที่2เป็นใบแดงไล่มาริโอยูรอฟสกี้
2ครับกลายเป็นใบแดงเลยครับมาริโอยูรอฟสกี้
ยิงประตูได้ครับแต่ก็โดนใบแดงไล่ออกไปซึ่งหลังเกมอย่างที่เจ้าตัวได้บอกไว้นะฮะว่าลืมนะครับลืมจังหวะแรกว่าได้ใบเหลืองไปแล้ว ก็ ฝากขอโทษกองเชียร์ทุกคนและหลังจบเกมเจ้าตัวก็ได้ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคนแบบเรียงตัวแล้วล่ะครับ
แม่อุตส่าห์ยิงเข้าไปอย่างสุดสวยแล้วก็เหนือชั้นนะครับแต่ว่ากลับต้องมาโดนใบเหลืองที่2ครับ ดาวเตะชาวมาซิโดเนียน
แม่ เจ้าตัวกดดันนะครับก่อนหน้านี้ผลงานของทีมไม่ดีและตัวเองก็ทำประตูไม่ได้นะครับ แล้วพอมานัดนี้ ทำประตูได้ก็เลยแสดงการดีใจอย่างที่เห็น แต่ว่าดีใจได้ไม่นานครับ TOT เองก็มาไล่เป็น 1-2 ได้สำเร็จครับจากจังหวะนี้ฮะ โอ้โหเป็นลีจุงกิครับ แม่เทคตัวขึ้นขวิด ไล่ขึ้นมาแล้วล่ะครับ 1-2 และ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าด้วยครับ
ครับแบบนี้งานเหนื่อยแล้วครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด โดนไล่มาเป็น1-2แล้วเหลือเวลาอีก
เนี่ยลูกยิงของวิชานันทศรีนะครับ
รวมกว่า 50 นาทีด้วยกันนะครับ
SCG สกัดคาบเส้นออกมาได้
ต้องแก้เกมทางจะหลุดแล้วครับทางด้าน
ก่อนที่ เนี่ยวรุษจะโยนบอลมาได้เปรียบครับแล้วก็เป็น ลีจุนกิครับแม่ ขึ้นเทคไม่เหลือครับ แล้วก็เกือบได้ประตูตีเสมอด้วยละครับเนี่ยช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นคาวามุระครับดีที่อมรินทร์ยาวดำออกมาปิดมุมไว้ได้เร็วครับทำให้เจ้าตัวยิงไม่ถนัด
คาวามูระนะครับออกเข้ามาตามสูตรเลยนะครับจังหวะนี้
จบครึ่งแรกนะครับ TOT 1 SCG เมืองทองยูไนเต็ด 2 มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ เลียงพยองเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่ากดดันทีเดียว และจากลูกฟรีคิกนี่เองครับ แม่นพพลผลอุดม เล่นลูกสูตร
โดนอาร์เซนดาโน่เกียร์
แต่ดาโน่ยังมาบล็อกไว้ได้เร็วลูกเปิดของอมรินทร์ เปิดขึ้นมาถึงดาโน่ดาโน่ไหลให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์แทงให้สลาวุธโอ้โหแต่สอนนารายณ์ แม่ออกมาปิดมุมได้เร็วทีเดียว ถึงจะมีตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับแต่ลูกสวนกลับก็
เกินนะครับ
หวังผลได้นะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ทะลุหมดเลยครับแล้วเป็นสราวุธมาสุขที่หลุดเข้ามายิง
ลูกเปิดของเจ้ามุ้ยนี่
ยังมีที่สอน
เปิดได้ดีทีเดียวฮะทะลุช่องมาสราวุธ
เอาไว้อย่าง
พยายามยิงเร็วแล้วนะครับแต่ว่าสอนนารายณ์
มุมนิดด้วยครับ
ผู้สาประตูดาวรุ่งคนนี้ ออกมาปิดมุมได้ดีนะฮะ มาใหม่ครับ ดัสกรโยนบอลให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์จิ้มลูกนี้ก่อน แต่ไปตกที่หลังตาข่ายนะครับโอ้โห ไอเดียดีแล้วล่ะครับตัดสินใจรีบยิง
จังหวะนี้เนี่ยปีดหนีทาง
เนี่ยถึงแม้ว่าจะเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ก็มีโอกาสได้ประตู 3-1 หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว แล้ว TOTSC เองพยายามจะเอาประตูตีเสมอนะฮะลูกนี้ ซาโก้ ล้ำหน้าอีกแล้วนะครับ
ต่อให้ผ่านเข้าไปก็
ลงมาจากตำแหน่งล้ำหน้าถึงโหม่งเข้าก็ไม่ได้ประตู มาใหม่ครับปกิต เปิดไปโอ้โหแล้วนพพลผลอุดม แอบไปอยู่ฝั่งนู้นโหม่งมาเข้ามืออมรินทร์ยาวดำครับพยายาม โหมจะเอาประตูตีเสมอให้ได้นะฮะมีตัวผู้เล่นมากกว่าด้วยนะครับ
เกมนี้2-2กันต่อ
แล้วโอ้โหเนี่ยปล่อยพื้นที่ให้ลีจุนกิไม่ได้นะฮะเจ้าตัว รูปร่างสูงใหญ่ครับพยายามที่จะเติมขึ้นมาทำประตูตีเสมอให้กับทีม รวมไปถึงจังหวะนี้ด้วยครับเนี่ย
ต้องรีบเปิดแล้วครับเปิดไปบริเวณ
หลีจุนกินี่อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ช่วงทดเวลาบาดเจ็บมงออกข้างไปไม่ได้ลุ้นนะฮะ ก็จบเกมการแข่งขันนะครับเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดบุกมาเอาชนะทีม TOT SC ในศึกดาร์บี้แมตช์แจ้งวัฒนะไปได้1-2 นะครับทำให้รักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นพร้อมกับทิ้งช่องว่าง ห่างจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็น4คะแนนแต่แข่งมากกว่า1นัดครับ
การแข่งขันในเกมนี้ครับ TOT SC